ยังไม่ถูกบ้าง
โอน หลานข่อยไปหากระปูเด้อเด้อเนาะป้าลุง สบายดีและสวัสดีวัชกุทุกคนเนาะ อย่าเลย บายดีก่อนอ่าอ่าอาสิจับให้ มาอาสิจับให้มา บายดีก่อนถ้าอยากให้อาจับให้นะ ฮะ
ลองลองพูด
สบายดีก่อน
ลองลองไอ้ดูดูลองอันนี้นะ
<laughs> ดอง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  อ่ะบายดีก่อนอาสิจับให้นี่
ฝนยังตกอยู่วะฮะ
บ่เศร้าเลย
ฝนตกเมื่อเช้าแล้ว
อืม บายดีก่อน มาอาสิจับให้มา บ่มีฝนนะดอกลูก
มันมีฝน
ฝนเช้าแล้ว
ไอ้
ไอ้ปุ๋ย มาอาสิจับให้มา มาอาจับให้มาอยู่ไส บายดีถ้าถ้าอยากได้นะ
มาดิไอ้ไรดูมันนะ
ป้าลุง <laughs> อยากได้บ่อาสิจับให้
ไอ้ ไรตัก
อาสิจับให้เด้อ นี่จุ๊บ นี่
นี่
หาแนวมาใส่ไหม หาแนวมาใส่ไหม
ใช่เหรอ
เอากระซ้ำเอากระซ้ำ
แม่นตัวมันกันปล่อยจ้ะ
<laughs> ว้าวเลยกระปู
แม่นตัวกันปล่อยลงไปทางที่นี่ยะ
โอเค หาก็ได้ตัวหนึง
ไป
มือนี่จะเอาน้ำตู้มาทอดกินก่อนมื้ออื่น
ไป น้ำมาจ้า
อีอีดีมันคือว่าได้ยินนั่น ใช่ลูก
ช้าจะดู
โอ้ยมาสอนอีก ใช้ลูกคน เดี๋ยวเด้ออาสิจับให้ฮะ อีดีอันได้กระปูได้ กระปูพวกลายๆเนาะ
อาบุได้ดู
เออ
บุ้มบุ้มเนี่ย
ยืนยืนยืน
แต่มันยังเว้นน่ะไปเอาน้ำตู้ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวมากิน
ย่านไงก็ย่านกระเป๋าผีนี่กระเป๋าผี
เผาสองทางเลยดิบุไปได้ลูกทางไหน มาพี่ลูก กินนี่อาคือเห็นมันขึ้นมานี่ตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
นี่
ไปไปไปปล่อย
บายบาย
มึงน้องนั่นเลิกปล่อยเด้อมือได้
นี่
ตอนมันลงมาตอนมันเอาข้าวให้โจแล้วก็กลาย
ช่องเอาเอา เอา
ใช้ลูก
มานะ
มันเบิดเอาไปจักลูก
มันเบอร์จะจัก
ช้อนอาอีก
มันเบอร์จัก
อืม
เบอร์จัก เอาเกียนนี่นะ
หืม
เกียนนี่นี่นะ
ใช้เกียนนะ ผูไปไปหาข้างใน
ว่าช้ำจริง
ฮะ เฮ็ดหยังนะ วาดหยังนะ หาปูได้
แม่
ได้สองโตแล้วเนาะ
การตัวยิ่งยากเลย
อืม กินบ่ ไป ย่างไป เฮ้ย เบิดเลยจัก
เริ่มจัก
อืม
เนี่ย ไปจัก ไปน้ำมาจัก
อืม
ไปไหน
ไปน้ำน้ำเลย ไปน้ำน้ำเลยจัก
บ้านน้ำแม่แล้ว
อืม ไปหาลงปู
มาลบบุญ
ลงปุ่นลงปุ่นลงปุ่น ลงทางน้ำไหลปุ่น ปุ่นน่ะ ปุ่น
ยิงกัน
อืม ญาติกัน
อ่ะที่มาเลยนะ
แบ่งกันกินดิบอก บอกมันแบ่งกันกิน
รู้ดิไง
เออดื้อเลยบ่ได้กินได้ หาเห็นบ่ มันมันแย่งกันกินหา ไม่จอยเฮ็ดให้มาแย่งกันนะ เนาะ เฮ้ย <laughs> นั่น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 
ไปกันเลย
อืมปูไป
เออ
เอา ผู้มันมันมันเข้าไปควัดหูเลย ผู้น่ะตัวนั่นก็ไปควัดอยู่ผู้ สองตัวเราไปควัดนะ เอออีหลาอย่าเอามือจับเด้อเอานั่นหนีบมาเด้อ เอ้ย มีแต่ตัวแม่เนาะว่า ตัวผู้ดีกินได้ทำนี่
ช่องไม้ในช่อง
ฮะ
ช่องไม้ช่องไม้
ท้องมัน มันเป็นยัง อืมอืม
ไอ้ช่องไม้นี่เนี่ย
อยู่ไส บ่ แม่นแล้วนี่จำ
อืมไม่ได้มันเต็มบ้านจ้า
มีหยังเบิดเลยจัก เบิดแล้ว เบิดแล้วบ่เห็นเลยบ่มีแล้ว มันไปมันไปว่าแต่ผู้น่ะตัวนั้นกับเขาหู้ผู้
ไป
เขาหู้มันได้ผู้ มันอยู่ในหัว มันอยู่ในหัวเขาผู้ มันเขามันเขาหู้เลยเห็นบ่ผู้
คะ
มันเขาหู้เลยเห็นบ่นะ เห็นบ่ อยู่ในหัวผู้เอาบ่ได้
งูเก่างูจีเลยเนี่ย
<laughs> มันเขาหู้แล้ว
งูอะไรบ้าแล้ว
อืม ใจ มันเขาหู้แล้ว
เบ็ดจัด
ปุ๊ ได้ได้สองตัว เป็นยังตุน
เขางูแม่อา
ฮะ
อาเขางูแหละ เขางูมาแล้ว
อืม อืมมันเข่าอยู่ในหัวผู้ไพ่สิไปเอามันได้
เขาอ้วนจริงๆ
อืม
เขามี พา
จับ
พา
ให้ไพ่เขาไปเอา
พาไป
เฮ้ย
ไปเรียนเจ้าเด้า
เขา เขาชีจะออนนะเขาจะให้เขาไปเอาให้ ให้พาเขานัว เขาชีจะออนนะเขาจะไปเขาเอาให้
เขามาดาว ใช่ก็
พาไปแล้ว
ใช่ก็
บ่ อืมมันมาบ่
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่เนี่ยล่ะ
อืม ฝนตกฝนตกมันย่างไปบ่นะ
ย่างไปเรื่องแก้วเนาะ
อืม
เขาจัก
อืม เขาหูเด้อ
น้ำบุตกนี่นะ
แม่นบ่ แม่นน้ำฝนตกบ่ ฮะ
เก่า เก่า เรื่องนั้น
อืม
เรื่องไหน ตา
เขาเพื่อนไป
เย ยาตู้
เพื่อนตู้บ่
ตู้เรื่องตู้เนี่ยนะ
เพื่อนตู้บ่
เรื่องอะไรนะ
ใช่เพื่อนอา หลังใดเพื่อนอา
เรื่องแม่นั่นนะ
ใช้หลังใดเพื่อน
เรื่องแม่นั่นนะ
อันนี้เพื่อนแม่บ่แม่นบ่เพื่อนแม่เพื่อนอาจักนี่นะ เพื่อนอาได้
เรื่องอะไรนี่นะนะ
ตัวนั้นเพื่อนอา ตัวนี้เพื่อนอา เพื่อนไผจ้ะ เพื่อนไผนี่นะ เพื่อนไผ
เขาอุ้มไปแล้ว
เขาหูไปแล้ว อันนี้เพื่อนอา หลังนี่ เพื่อนไผจ้ะ เพื่อนไผหลังนี่
อุ้มเพื่อนแม่แล้ว
เพื่อนแม่แล้วเออใช่เพื่อนอาจ้ะ
ไอ้ ฉันอายนี่นะนะ
เออเพื่อนอาพูดนี่เพื่อนแม่แล้ว ใช่เพื่อนวาดเลยค่ะ
ฉันบ้านนี่
เออเพื่อนวาดกับอันนี้เพื่อนแม่จ้อยกับอันนี้บอก ตูบให้ค่ะนี่
ตุ่มแม่
ตูบแม่นี่โอ้
เขาบ้าน
เฮ้ยว่าเป็นแท้ ว่าแม่นเพื่อนอาได้เพื่อนอาอยู่ผู้ที่ ไปจับแม่นี่ก็สาม ปล่อยบ่
จะไปน้ำมา
จับมาปล่อยที่
เบิ้ง เบิ้ง
เบิ่งไปช่างเนาะตัวคีบมันสิว่าให้มันเบิ่ง
เอาหน้าตู้บ่อื่นเด้อฉันนั่ง
บ่บกหรอก
อืมใช่
หยัง
ไอ้ช่าง ไอ้ช่าง
โอ้ยไผสิไปคีบมันมันอยู่ในสวนผู้ เข้าบ่ได้ เจ้าสิกินบ่ อือพี่ช้างโดยล่ะ เจ้าสิกินมันนะ เจ้าสิกินบ่อาสิไปคีบให้เจ้าสิกินบ่ ฮะ กินบ่กินกับข้าวบ่
เอาไว้
จำอองมันบ่ กินข้าวจำอองกระปูบ่ หื ปล่อยบ่ ปล่อยบ่ ปล่อยมันบ่ ฮะ
นี่มือ
บ่หนีบเฮาเฮาจับอันนี้พี่สิไปหนีบจังไร เอา เจ้าอยากบ่ จำอองมันบ่ หึ จำอองกระปูบ่
ชอบเอาปู
เอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะ
เกลือหน่อยเนาะเนาะเนาะ
อืม เอาเนาะเนาะ <laughs> แล้วก็จำอองมันเนาะเนาะเนาะ นี่ตัวแม่ครับ
ตัวแม่จ้า
อืมนี่โอ้นี่คือสิมันตัวนี้
ตัวแม่ช้ำ
<laughs> อืม นี่ นี่ได้สองตัวเลย
นี
อื่ ม
เจ๊เจ๊เลย
เนาะ กระปูนะ
ไป นะได้ได้ได้เดิมบ่
ปล่อยบ่
ไป
เอาคีบปล่อย
ที่ไป
อืม ปล่อยปู อืมเอาลงน้ำบ่ ลงน้ำบ่ อู้หูคีบลงเคลียร์ลง เคลียร์ลงเลย อืม อืม ใช่
เอาบัวในหน้าตาเลยนะ
ยังพอตายมันปิ่นทองอยู่
ช่างดื้อ
<laughs> เออมันไม่ได้ตายนะอันเดอันเดอันเดเอาลงไปปล่อยน้ำพอ อันเด มันตายเลย มาอาจับให้มา
ปล่อยน้ำลงเนาะ
มา นี่ ปล่อยน้ำบ่
ปล่อยน้ำนะ
ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำ อืม ตัวนี้ก็ปล่อยบ่
นี่ปล่อย
ปล่อยบ่
ปล่อยน้ำเหมือนกันนะ
ปล่อยน้ำนี่กันเนาะ ปล่อยได้นี่นี่นี่ไปคู่กันนะเห็นร้อนไปคู่กันนะ ไปแล้วเอา อย่าไปไล่มันเด้อมือเด้อ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่มัน อืม อีปูนะ อีปูนะ อีปู ฮะ อีปูนะ อืม ปูหน้าตู้ <laughs> ปูกับปูหน้าตู้บ่ ฮะ ปูกับปูหน้าตู้ดิ
ลงน้ำมันนี่นั่น
หันเด้น่ะ เออนี่เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่นี่ นี่นี่เบิ้งเบิ้งมันมาพี่แดง อืม
ไปน้ำลงน้ำมา
อืม ตอนลงน้ำ อืม <laughs> มักบ่ดามักบ่กระปู ฮะ ชอบไหม ชอบไหม
ปูไปแล้วนะ
เด้น่ะ น่ะเราเห็นบ่
บัวไปหน่อยจ้ะ
ฮะ
ไปดงงูนะ
อืม
อันทาง ไปดงงูนะ
โอ้ยยามันได้มันยังบ่ควัดเนาะเดี๋ยวมันก็ควัดหูเองมันแหละ สิปล่อยมันลงหูเห็นยัง เดี๋ยวมันก็ไปควัดเองมัน เอาควัดแหนบ่ได้เลยฮะเดี๋ยวมันไปควัดเองมันเลย
ไปคนเองมัน
อืม
ว้า
อืม อืม อืม
มาดิ
อืมมันเป็นยังไง
เป็น
อีปุยมันเป็นยังเอิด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 อยู่
ไปนะ
อืม ปุยเป็นยัง เห็นบ่
ไปน้องงูนะ
อืม
ไป บัวไปน้องงูแม่
อืม
มาถ่ายยัง
เออ <laughs> จอยได้ยินนอนนอน กระปูอันมันบอกกระปูลองหูแม่ถ่ายยังมันวะ <laughs> อยากรู้ว่าได้ลองหูแม่มันว่าถ่ายยัง
ว่า
<laughs> ลองหูเลย <laughs> ช่างเนี่ยนอนเลย ลองหูแม่มันว่าถ่ายยังมันว่า
อ้าวนู่นนี่นะ
เออลงเลยเด้ เราบอกให้มันลงแล้ว ลงแล้ว ลงหูแล้ว อืม ฮะ มันลงหูเลย อืม อืมมันลงเลยฮะ อ่ะบ่เห็นครับฮะ นี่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  เอาตัวผู้อันนี้ คนละโตกัน ฮะ ไปจอยหาต้มชากิน สดดิ
ไปลงหน้าไหมเนี่ยนะ
มันลงหูแล้วเลย อืมอืม
แม่ให้มัน
เออแม่
ง่ายมากแม่กินน้ำบุกได้
ตามโค้งแม่แม่ให้ยังดุเอา
แม่ให้บุ้ย
แม่ให้ปุยปุยอยากกินแต่เข่าเดี๋ยวแม่ก็ให้ได้ เรียกบ่งานบ่เฮ็ด หาอยากกินแต่เข่าเนาะ ให้เกลือเข่าน้ำสิถ่วมคอเพิ่น
แม่
ยังสิใช่ เอามาจับใส่บ่มาอาจับใส่ให้มา มาอาจับใส่ให้ อ่ะพี่นั่นน่ะอาสิจับใส่ให้นี่ บ่อันน้ำมือเจ้านะ อาจับกระปูใส่ให้ เอา เบิ่งอาสิเอาอีกตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่ใส่ จักอยู่ใส่
บูจี้เนี่ยนะ
ฮะ
บูสั่งก็ไม่นี่
มาพี่มาทางนี้ เอา บูกำโค้งติ บ่เห็นนะลูกมันบ่เห็น
นะ
บ่เห็นจ้านไปทางใดล่ะ
ไปเลยนะ
ไปทางไหน
ไปช่างเลยนะ
อืม
ไปไป
มันบ่เห็นเลย
มันเห็นแล้ว
อืม
ไปปล่อยน้ำดาว
ระวังมืนได้ลูก มืนตกคลองเลย มืนตกน้ำได้นี่ มืนตกน้ำตมเด้
เออนั่งโดย
หาเล่นกระปูกระลานก่อน ฮะ กำโค้งนั่นน่ะ เนาะ
ของกุ้ง
กำโค้ง
มามี
ไม่มี
มามี
เบิดแล้วเนาะ
ไอ้อาบูไข่ข้างกุ้งเนี่ย
อืม ปูกำโค้งเหรอ ไปเลยจ้านไปข้างใดตัวนึง อืม
พูดถึงข้ามโค้งอันนี้นะ
อืม ย่านบ่
ย่านไอ้โค้งไง
ย่านมันหนีบไปเนาะ
น้ำนี่แม่นี่
อืม มันหนีบมือวาดเด้อระวังเด้อ
มันขาดแค่ที่นี่เนี่ย
โอ้ยมันบ่หนีบดอกมันอยู่กับซ้ำพุดุบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปรถไปเบิ่งรถนะกระซ้ำ บ่เป็นหยังดอก <laughs> ขึ้นแล้ว
ไปเรื่องน้ำ
อุ้ย ผู้ขึ้นไปเบิ่งทางเทิง ขึ้นไปเบิ่งผู้ไปเออ นี่เบิ่งแถวนี้แถวน้ำมันไหล อืม ดูนางหาเก็บกระปู
ไปนะป้า
อืม
แม่หาทาง
ฮะ ใส่เกือบโบกคนใดหาเก็บกระปูกับร้านเขา
ไปเมื่อแล้ว
ได้ไหม ได้บอ นี่นะนี่นะมันอยู่ในกระซ้ำนี่คีบมันที่ <laughs> มันอยู่ในหูมันไหนเนาะลูก มันขอดหูได้ผลจ้ะ ผลเช้าแล้วก็ขอดหูมันแล้ว กำโค้ง หักปะ
อ้าวนั่น
ย่านยัง
โก้งกิน
ย่านยัง
นั่นโค้ง
ย่านโค้ง ย่านกระปูกำโค้ง ย่านมันยังมันจะอยู่แต่มัน
ดูมัน
อืม มันจะอยู่แต่มันย่านมันยัง เนาะ
ให้หนูปูได้
ย่านปูไปหามเมื่อไปหามไปปูไป ไปถือเอานี่ นี่ ยก ยกช่วยกัน เจ้าก็เอาส่วนนั้นเอานี่นี่ ยกยกกระซ้ำนี่ จับ เออไปไปนี่ ย่างเมื่อ ไป ไปโอเค ย่าง จับผู้เมื่อผู้เออย่างตีโตย่างก้อนย่าง อีหลาย่างก้อน ย่างก้อนไป ผู้ผู้ ไปผู้เอ อย่างก้อนย่างก้อน ย่างก้อนย่างก้อน โอ้ยเอา ยัง เอาไปใช้ วางล็อกใส่ซ้ำ เอาไปใช้นะ
ดูน้ำมัน
ฮะ ถือ ใส่กระใส่กระชาม
ไป นะ ไปที่นี่
โอ้ยปล่อยก้มหนีบฮะ เห็นบอกกล้ามโค้งทำหนีบเด้ เอา มาอ่าหนีบให้มา โอเคเนาะปลาลงในคลิปนี้เขาก็สิขอโตวไปแล้วในคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีสวัสดีทุกคน เอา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  เอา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  เอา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  เอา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  เอาเอาเอาพอลูก ไว้นี่แล้วลูกไว้นี่แล้ว เอาขึ้นไปยัง เออ บายดีก่อนอาสิไปจับให้ บายดีป้าลุงก่อน
บายลุง
บายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ <laughs> เอาเอา เอา อีหลายจะจับมันเด้อ เออ <laughs> ของเด่นร้านก้อย <laughs> ว้าวมันจะถิ่มมันยังอะนะเอาแม่เล็กนะ เอาแม่เล็กนะ เอาเล็กนะเอาเล็กนะ เอาเล็กมันจะไปตีนเตะใช่มันบ่สะ เจ้าอย่าไปเอามือจับได้ <laughs> มาหน่อยเอ้ย